การมีเงินเนี่ยทำให้เรามีความสุขหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือมันก็ขึ้นอยู่แต่ละกรณีค่ะ มันก็ง่ายกว่านะคะที่จะมีความสุขถ้าเรามีเงินเพียงพอที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Lift the Flap Question and Answer about Money หนังสือเล่มนี้นะคะ จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องราวของเงินนะคะ ตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ ที่เป็นโลกของเงินดิจิทัลแล้วนะคะ ไปดูว่าเงินเนี่ยมันเกิดมาได้อย่างไร เราจะหาเงินมาจากไหนนะคะ แล้วก็โลกของการเงินเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย เรื่องนี้นะคะจะพาเด็กๆไปรู้จัก เก้า เรื่องก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงิน เรื่องราวเกี่ยวกับเงิน เงินการเงินวันนี้นะคะ การหาเงิน การจัดการเงิน Good deal กับ Bad deal คืออะไร พฤติกรรมการใช้เงินนะคะ เรื่องที่คุณควรรู้นะคะ แล้วก็เช็คเอาท์กันเลยค่ะ อะไรนะคะคือเงินค่ะ เงินก็คืออะไรก็ได้นะคะที่ใช้ในการใช้จ่ายค่ะ ด้วยตัวมันเอง เงินด้วยตัวมันเองนะคะ อาจจะมีค่าน้อยหรือว่าไม่มีค่าเลยนะคะ แต่สิ่งที่เรานะคะนำมันไปซื้อเนี่ย มันจะเป็นสิ่งมีค่าค่ะ อย่างเช่นตัวธนบัตรนะคะ ไอ้กระดาษแผ่นนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่มีมูลค่าอะไรเลยค่ะ แต่ว่าเราใช้ธนบัตรในการไปซื้อ iPhone ซื้อของกินนะคะ พวก iPhone หรือพวกของกินเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าค่ะ What different kind of money นะคะ เงินมีกี่ชนิดค่ะ ก็จะแบ่งเป็นธนบัตรเป็นเหรียญนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น electronic money ก็ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้ electronic money นะคะ เราก็จะต้องมี account number เพื่อความปลอดภัยด้วยค่ะ และเราอยู่ได้โดยที่ไม่มีเงินหรือเปล่า เออ บางทีนะคะอาจจะไม่ได้ค่ะ เพราะว่า เพราะว่าสิ่งของส่วนใหญ่นะคะ อย่างเช่น อาหาร กระดาษชำระ หรือว่าค่าไฟนะคะ จะต้องใช้เงินจ่ายค่ะ แต่ว่ามันก็มีสิ่งที่เงินซื้อไม่ได้เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น อ้อมกอดนั่นเองค่ะ เมื่อเราจ่ายเงินไป เงินมันจะไปที่ไหนค่ะ มันก็จะไปที่ธนาคารนะคะ หรือว่าไปที่คนอื่นค่ะ อย่างเช่นเราใช้เงินนะคะ ในการซื้อต้นไม้ พ่อค้าก็จะเอาเงินที่เราจ่ายเนี่ยไปซื้อต้นไม้ต่ออีกทอดหนึ่งค่ะ โดยเงินนะคะ สามารถที่จะเปลี่ยนมือได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ครั้งภายใน หนึ่ง ปีเลย อันที่สองนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับเงิน เงินอยู่กับเรามานานมากแล้วค่ะ Story of Money นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีเงินนะคะ ตอนก่อนหน้านั้นสมัยนั้นทำยังไงคะ เขาก็จะใช้ของมาแลกของนะคะ แต่ว่าบางทีค่ะ อย่างเช่น อยากจะเอา แอปริคอต นะคะ ไปแลกรองเท้า แต่คนที่ผลิตรองเท้านะคะ บอกว่าไม่อยากได้ แอปริคอต มันก็เลยแลกไม่ได้ มันก็มีปัญหาขึ้นมานะคะ เขาก็เลยคิดค้นเรื่องเงินขึ้นมา แล้วก็มีสิ่งที่ใช้แทนเงินนะคะ ในตอนนั้นก็อาจจะมีขนนก มีไพ่นะคะ มีเปลือกหอยค่ะ สามารถที่จะเอามาแทนนะคะ เงินในสมัยโบราณได้ แต่ว่าเงินเนี่ยควรจะไม่แตกหักง่าย ไม่หนักเกินไปนะคะ ไม่หายากเกินไป แล้วก็ไม่ก๊อปปี้ง่ายเกินไปค่ะ เงินจะต้องมีคุณสมบัติไม่เป็นแบบนี้นะคะ แล้ว What are bank for ธนาคารนะคะ มีไว้ทำอะไรค่ะ ซึ่งธนาคารเนี่ยก็อยู่มาเกิน ห้าร้อย ปีแล้ว โอ้ มาทำอะไรนะ ตอนแรกนะคะ แบงก์เนี่ยก็ถูกจัดตั้งขึ้นมา เพื่อที่จะเวลามีการค้านะคะ ก็จะมีการกู้ยืมเงิน เพื่อนำไปออกทริปนะคะ ลองทริปไปต่างประเทศค่ะ แล้วก็แบงก์นะคะ ก็จะเอาไว้เป็นที่สำหรับฝากเงินค่ะ สำหรับคนที่ไม่อยากเก็บเงินไว้ที่บ้านด้วย แล้วการเงินวันนี้ล่ะ การเงินวันนี้นะคะ เราจะดูว่าเงินปลอมอ่ะจะตรวจยังไงนะคะ มันก็จะมีหลายวิธีเลย อย่างเช่นจะใช้โฮโลแกรมนะคะ จะเป็นตัววาวๆ เป็นภาพวาวๆนะคะ รูปภาพในโฮโลแกรมนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าเกิดว่าเราขยับด้านของธนบัตร ก็จะมีการพิมพ์ธนบัตรด้วยวิธีพิเศษนะคะ เพื่อไม่ให้เลียนแบบได้ง่ายค่ะ แล้วทำไมทุกคนนะคะ ไม่ได้ใช้เงินสกุลเดียวกันค่ะ อย่างเช่นจะมีสกุลเงินบราซิเลียน เซาท์เกาหลี ออสเตรเลียน ยู เอส เอ กับเยอรมันค่ะ แต่ละประเทศนะคะ เขาก็จะมีเงินสกุลเป็นของตัวเองค่ะ สิ่งนี้นะคะ เรียกว่าสกุลเงินค่ะ หรือว่า currency นะคะ จะมีชื่อเฉพาะ แล้วก็มีสัญลักษณ์ แล้วก็มีการออกแบบที่แตกต่างกันค่ะ นี่ก็จะเป็น Brazilian Real South Korea นะคะ ก็จะเป็นวอนค่ะ ออสเตรเลียดอลลาร์ สัญลักษณ์ก็จะเป็นดอลลาร์หรือ A ดอลลาร์นะคะ ยู เอส ดอลลาร์ก็จะมีสัญลักษณ์ sign แบบนี้ ส่วนเยอรมันนะคะ ก็จะใช้เงินสกุลยูโรค่ะ ซึ่งเงินสกุลนี้นะคะ ก็จะใช้ในหลายประเทศค่ะ ในทวีปยุโรปนะคะ เรื่องต่อมาค่ะ การหาเงินนะคะ ทำไมเราจะต้องไปทำงานนะคะ เพราะว่าเราต้องการเงินค่ะ เพื่อที่จะมาซื้ออาหาร มาซื้อเสื้อผ้านะคะ แต่ว่าก็มีบางคนค่ะ ที่จะชอบทำงาน ชอบเอ่อเจอผู้คนนะคะ แล้วก็ได้เรียนสิ่งใหม่ด้วยจากการทำงานค่ะ แล้วโอกาสในการชนะเงินลอตเตอรี่ ห้า ล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ มันเป็นยังไง ก็มีโอกาสที่จะต่ำมากเลยนะคะ โอกาสน้อยมากค่ะ ใครเป็นคนจ่ายเงินให้กับคุณหมอ ให้กับโค้ช หรือว่าให้กับ Clothes Designer ค่ะ ถ้า Clothes Designer ก็จะเป็นพวกบริษัทนะคะ ที่ออกแบบเสื้อผ้าก็จะจ่ายเงินให้กับ ดีไซเนอร์ ส่วนคุณหมอนะคะ ก็จะมี government ค่ะ รัฐบาล ก็จะเก็บเงินภาษีของเรานะคะ แล้วก็ไปจ่ายให้คุณหมอ ส่วนโค้ชนะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ที่อยากจะให้เด็กเข้าสโมสรนะคะ ก็จะจ่ายเงินให้โค้ชค่ะ การมีเงินเนี่ยทำให้เรามีความสุขหรือเปล่านะคะ คำตอบก็คือมันก็ขึ้นอยู่แต่ละกรณีค่ะ มันก็ง่ายกว่านะคะ ที่จะมีความสุขถ้าเรามีเงินเพียงพอที่จะใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะ แต่ว่ามันก็มีคนบางคนนะคะ ที่มีเงินจำนวนมาก แต่ก็ ยังไม่มีความสุขค่ะ แต่คนบางคนนะคะที่มีเงินจำนวนมาก ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีความสุขมากกว่าคนที่มีเงินไม่เพียงพอค่ะ ต่อมานะคะเราจะจัดการการเงินอย่างไร ลูกถามว่าทำไมเราไม่ซื้อหมีไปสักตัวนึงล่ะ มัน special offer เลยนะ เพราะว่าเรานะต้องเก็บเงินไว้เพื่อจะไปเที่ยวในวันหยุดนั่นเองค่ะ สามารถที่จะมีบ้านได้ไหมนะคะ คนส่วนใหญ่แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ แต่ว่าเรานะคะสามารถที่จะทำเรื่องกู้บ้านค่ะ โดยเราจะกู้เงินแบงก์ออกมาแล้วเราก็ค่อยผ่อนชำระภายใน ยี่สิบห้า ปีค่ะ แล้วเราจะเก็บเงินได้อย่างไรนะคะ โดยการที่ไม่ใช้มันไงคะ แล้วก็ค่อยๆเก็บสะสมไปวันละนิดวันละนิดค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยก็ให้เงินค่าขนมลูก ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็คุณลูกก็จะไปเก็บสะสมเพื่อที่จะไปซื้อสเก็ตบอร์ดนะคะ แล้วมีการบอกว่า debit card คืออะไร แล้วก็ credit card คืออะไรด้วยค่ะ ต่อมานะคะ good deal กับ bad deal คืออะไรนะคะ อย่างเช่นซื้อ สาม จ่าย สอง นะคะ เป็นอย่างไรก็ไปดูค่ะ ก็จะได้เป็นส่วนลดนะคะ หรือว่าการซื้อของมาแล้วของมันพังนะคะ สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนได้หรือเปล่า โดยส่วนมากแล้วนะคะ มันก็สามารถที่จะเอาไปเปลี่ยนได้ค่ะ หรือว่าใช้วิธีการคืนเงินนะคะ How is it so cheap? ทำไมมันถึงราคาถูกมากๆเลย แค่ ห้า เหรียญดอลลาร์เอง ก็ของถูกนะคะ ก็อาจจะคุณภาพอาจจะไม่ดีนะคะ การลดราคาคืออะไรค่ะ การลดราคานะคะ ก็เมื่อบริษัทต้องการที่จะลดราคาเพื่อที่จะให้ขายได้เร็วๆค่ะ เขาก็จะขายของเก่าไปนะคะ เพราะว่าเขามีผลิตภัณฑ์ใหม่มาแล้ว แล้วการลดราคาเนี่ยก็จะช่วยทำให้เป็นการจูงใจผู้บริโภคนะคะ ให้จ่ายเงินไปได้อย่างรวดเร็วด้วย พฤติกรรมการใช้เงินนะคะ ถ้าเกิดเกิดการชนกันใช่ไหมคะ เราก็จะมีบริษัทที่เรียกว่าบริษัทประกันนะคะ มาช่วยดูแลในสิ่งนี้ ใครนะคะจะเป็นคนจ่ายบิลนี้ค่ะ ก็บางคนนะคะ เขาก็บอกว่าควรจะต้องแชร์กันหาร หารสองนะคะ หรือจ่ายในส่วนที่ตัวเองกิน หรือว่าถ้าเกิดว่ามีโอกาสพิเศษค่ะ อย่างเช่นวันเกิดนะคะ ก็อาจจะใช้คำว่าเดี๋ยวฉันจ่ายให้เองหมดเลยนะคะ เพื่อเป็นการเลี้ยงขอบคุณหรือเลี้ยงแสดงความยินดีแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่า เออ การต่อราคามันโอเคไหม อย่างเช่นถุงเท้าเนี่ย คู่ละ สอง ยูโรนะ บอกว่าถ้าซื้อ สาม คู่โดยปกติแล้วจะต้องเป็น หก ยูโรใช่ไหมคะ เขาบอกว่า สาม คู่เป็น ห้า ยูโรได้ไหม ก็เราจะสามารถลองต่อราคาได้นะคะ ในตลาดทั่วไปค่ะ เพราะว่าราคาไม่ได้ฟิกนั่นเอง และอันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเงินนะคะ You could win one million หนึ่งล้านยูโร เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีไอเดียนะคะ ที่จะช่วยการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็สามารถที่จะได้รับเงินรางวัล หนึ่ง ล้านยูโรได้เลย ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มีเด็กผู้หญิงอายุ สิบสี่ ปี มาออกแบบนะคะ รถพลังงานแสงอาทิตย์แบบนี้ ถึงเธอจะไม่ได้ชนะนะคะ แต่ว่าก็ได้เงินหลายพันดอลลาร์ค่ะ เพื่อไปพัฒนาไอเดียอันนี้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ามีตั๋วไปนอกโลกอ่ะมันแพงมากไหม มันก็มากกว่า ห้าสิบ ล้านเหรียญเลยนะคะ ที่จะเป็นตั๋วที่จะไป นั่นเงินจำนวนนี้สามารถซื้อสมาร์ทโฟนได้ประมาณ หนึ่งแสน เครื่องเลยละค่ะ แล้วก็บาร์โค้ดนะคะ ก็ใช้มาสำหรับการอ่านนะคะ ข้อมูลจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็พัฒนาเป็นการใช้ คิว อาร์ Code แล้วนะคะ ทั้งการจ่ายเงินหรือว่าการระบุรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ค่ะ นี่เราก็จะมาดูนะคะ มันจะมีคำศัพท์ เอ่อ จะมีคำถามหลายคำถามเลยค่ะ นี่ อันนี้น่าสนใจนะคะ หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ The Hungarian Government นะคะ ก็พบกับการสภาวะเงินเฟ้อค่ะ เขาต้องปริ้นธนบัตรนะคะ ที่มีมูลค่าสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งธนบัตรที่มีมูลค่าสูงที่สุดในตอนนั้นเนี่ย มีมูลค่า โอ้โห เยอะมากเลย อันนี้หนึ่งล้าน อันนี้หนึ่งล้าน หนึ่งล้านล้านเพโตนะคะ ซึ่งก็ประมาณ ศูนย์จุดสอง ฟรังก์ก็คือจริงๆมันมูลค่าน้อยมากค่ะ แต่ว่าเลขล้านเนี่ยมันเยอะมากๆเลย สุดท้ายแล้วนะคะ เขาก็หนังสือเล่มนี้จะชวนเด็กๆมาสร้างธนบัตรของตัวเองค่ะ โดยอาจจะเอารูปคนนะคะมาวาดตรงนี้ใส่มูลค่านะคะ แล้วก็วาดตกแต่งให้สวยงามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ